สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาล้างอาการเหนียวๆที่ติดอยู่กับกล้อง Explorer Pro นะครับ กล้อง Explorer Pro เป็นกล้องเก่านะครับ กล้องเก่าเก็บ กล้องเก่าค้างสต็อกนะครับ เวลาเอาออกมาใช้งานก็เนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ จะมียางติดอยู่ มันจะทำให้รู้สึกเหนียวๆตรงมือนะครับ วันนี้เรามีวิธีแก้นะครับ วิธีแก้ก็คือ อาให้เราใช้น้ำยาล้างจอนะครับ พวกจอคอมอะไรอย่างเงี้ย จอแท็บเล็ตตรงนี้ครับ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่น อะไรนี้ก็น่าจะมีนะครับ เอาน้ำยาพวกนี้ครับ เอามาเช็ดไอ้พวกคราบกาวที่อยู่ที่กล้องได้นะครับ แต่ว่าให้เราฉีดไปที่ผ้านะครับ อย่าฉีดที่ตัวกล้องโดยตรงนะครับ ให้ฉีดไปที่ผ้าแล้วก็เอาผ้าเช็ดนะครับ ผ้านี้ก็จะได้มาพร้อมกับน้ำยาที่เราซื้อมานะครับ ลองมาทำกันเลยนะครับ เอาน้ำยาฉีดลงไปที่ผ้านะครับ แล้วก็เช็ดครับ เช็ดตรงที่มีกาวเหนียวๆออกนะครับ ข้างหน้าไม่ค่อยมีกาวเท่าไหร่นะครับ ด้านบนนี้จะเหนียวเยอะ ข้างล่างนะครับ ฉีดลงไปที่ผ้าแล้วก็ถูครับ ตรงนี้เป็นยางนะเนี่ยนี่นะครับ อาการเหนียวมือก็จะไม่มีแล้วนะครับ พยายามเช็คตามซอกนะครับ วัสดุที่เป็น เอ บี เอส ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเก็บไว้นานๆ นี่ครับ กล้องก็จะดูใหม่ขึ้นมาด้วยนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ นี่ฮะ น้ำยาเช็ดจอนะครับ จอคอมพิวเตอร์ จอโน้ตบุ๊ก จอแท็บเล็ต อะไรอย่างเงี้ยครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ งั้นไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย